สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศพร้อมกับ อัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับมานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ มาดู เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันอยู่ก็เป็นเหรียญ ที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับซึ่ง ด้านหน้าของเหรียญก็ยังคงสภาพสวยงามนะครับ เป็นเหรียญปี 1903 นะครับเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็ปรากฏภาพที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมรับฟังกันอยู่นะครับ ด้านหน้าของเหรียญ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ก็ยัง คงสภาพสวยงามนะครับซึ่ง นักสะสม ก็เก็บไว้อย่างดีนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับซึ่งมีการซื้อขายกันไป ก็จะอยู่ที่ราคา 672,413 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว 672,413 บาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวเรามาดูอีกรอบนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญด้านหน้าของเหรียญเหรียญนี้เหรียญเดียว 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 กว่าบาท มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญดังกล่าวนี้ก็ มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็รับชมรับฟังกันอยู่ณตอนนี้นะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ขายอยู่ที่ 672,413 บาทเช่นกันนะครับ 672,413 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันจริงไป ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ท่านใดมีก็สามารถ เก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับ ไม่แน่เหรียญนี้อีกไม่กี่ปีอาจจะถึงหลักล้านก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีอยู่ก็สามารถ เก็บไว้ดูได้นะครับเปรียบเทียบดูได้หากพบเจอที่ไหนก็สามารถ ตรวจสอบว่า รูปลักษณ์รูปแบบต่างๆตรงกับเหรียญนี้หรือเปล่านะครับซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะครับ มาดูอีก2เหรียญนะครับ2เหรียญสุดท้ายที่มีมูลค่า หลายแสนกว่าบาทนะครับซึ่งเหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เรามาดูรูปแบบของเหรียญนะครับว่ารูปแบบของเหรียญดังกล่าวนี้ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับเป็นเหรียญ ที่มีความเก่าแก่เป็นอย่างมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 637,931 บาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับราคา 637,931 บาทนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาถึง 600,000 กว่าบาทนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเหรียญดังกล่าวก็เป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเหรียญปี 1878 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ อันนี้ด้านหลังของเหรียญ สภาพยัง มีความสวยงามสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับ ราคา ก็ ที่มีการซื้อขายกันไป อยู่ที่ราคา 637,931 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 600,000 กว่าบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด ได้รับชมรับฟังอยู่ก็สามารถ เปรียบเทียบดูกับของตัวเองที่มีอยู่หรือว่าไปพบเจอที่ไหนก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ แนวโน้มราคาของเหรียญดังกล่าวนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ